ขอเข้าไปหน่อยนะ ได้ครับขอบคุณครับ ผมจำได้ไงเนี่ย นี่คือห้อง 205 ที่ดวงพรแมนชั่นนะครับ นี่ผมเองยังตื่นเต้นเลยเนี่ยที่พาคุณมาเนี่ยนะครับ พอดีวันนี้ผมมี นัดมาถ่าย ปกหนังสือยีราฟ ผมไม่รู้ว่าจะมาที่ซอยนี้ นี่คือพระดวงพรแมนชั่นที่ผมอยู่นะครับ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนี่พูดยังโหตื่นเต้น ห้อง 205 คือห้องผมที่เคยเล่าให้ฟังแล้วก็ นี่คือห้องที่เป็นจุดกำเนิดของวงlosoนะฮะ ผมเขียนเพลงทุกเพลงในอัลบั้มชุดแรกเนี่ยที่เนี่ย ทั้งหมด เดี๋ยวถ้า ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเดี๋ยวผมจะมาขอเช่าต่อเช่าห้องนี้นะครับเพื่อเก็บเอาไว้ ผมเขียนเพลงทุกเพลงในอัลบั้มชุดแรกตั้งแต่เพลงฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไปไม่ต้องห่วงฉันเราและนายไม่ตายหรอกเธออะไรต่างๆเนี่ย ที่ห้องนี้นะครับทั้งหมดทุกเพลง เพลงไม่ตายหรอกเธอเนี่ยแต่งในห้องนี้ในขณะที่รอรักlosoอาบน้ำอยู่ห้องนี้ <laughs> สุดยอดอะ รักlosoเนี่ยอยู่ห้องนี้อยู่กับ น้อง ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะตอนนั้นเขาเป็นแฟนกันอยู่ นะครับแฟนของ <laughs> พี่รัฐ อยู่ห้องนี้แล้วพี่รัฐมันก็อาบน้ำอยู่แล้วผมก็เขียนเพลงไม่ตายหรอกเธออยู่ห้องนี้ แฟนของไอ้เท่าเนี่ย <laughs> ชื่อไอ้เท่าเรียกไอ้เท่ามันเป็นคนขายประกัน มันก็จะเดินมาเคาะประตูห้องผมแล้วขายประกันอยู่ที่ห้องนี้ บางทีไว้นั่งรอผมอยู่ปลายเตียงเนี่ย นี่คือห้องที่เป็นประวัติศาสตร์มากทั้งสองห้องนี้และห้องนี้คือห้องใหญ่ห้องนี้ ก่อนไปถึงห้องใหญ่มาห้องนี้ก่อนนี่คือห้องต้อยหมวกแดง ห้องนี้ ทุกเช้าต้อยหมวกแดงจะรบกวนผมมากเพราะว่าผมเนี่ยจะนอนอยู่ห้องต้อยหมวกแดงเขาตำส้มตำขายอยู่ห้องนี้นะครับและเล่นด้วยกันกับผม ห้องนี้คือห้องของไอ้ใหญ่นี่ ห้องนี้ของไอ้ใหญ่ นี่คือใหญ่losoที่อยู่ห้องนี้ เนี่ยอยู่ห้องนี้ ห้องใหญ่ห้องนี้ห้องพี่ต้อยห้องโน้นห้องผมห้องโน้นห้องไอ้ห้องพี่รัฐอยู่ห้องโน้น แล้วก็ผมเคยมาอยู่ห้องนี้แป๊บหนึ่ง ย้ายมาอยู่ห้องนี้แป๊บเดียวแต่ห้องนี้เป็นห้องแบบอยู่เหมือนกับรอห้องโน้นอ่ะ มาอยู่เสร็จแล้วพอห้องโน้นเสร็จผมก็ย้ายอยู่ห้องนี้แป๊บเดียวไม่นานมาก เคยมีสาวๆคนหนึ่งมาหาผม ผม <laughs> บอกเลิก เป็นลมล้มตั้งแต่แถวเนี้ยลง จำได้แบบคุณอยู่ตั้งแต่สมัยโน้นอ่ะ
ยังค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอ้ยเนี่ย
เพิ่งมาอยู่ตอนว่า
เขาถือหวีมาแล้วก็เลิกกันครับโอ้ยเขามาเป็นลมอยู่ตรงเนี้ย ยายก็มาเรียกผมขึ้นไป นี่คือประวัติศาสตร์จริงๆพอผมเขียนเพลงเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ มาซ้อมดนตรีห้องนี้นี่คือทำ demo ที่ห้องนี้ ห้องนี้เมื่อก่อนนี่เป็นห้องของพี่สุวิทย์มือเบสวงโอเปร่าสมัยก่อนที่เล่นอยู่ผมนะครับสุวิทย์นี่เขาเป็นเรียกว่าเป็นหัวหน้าวงโอเปร่าแต่ผมนี่เป็นคนบริหารวง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวงที่เริ่มต้นของวงผมนะครับก็คือสุวิทย์ก็อยู่ห้องนี้พี่สุวิทย์เนี่ยแล้วผมก็พอผมเขียนเพลงเสร็จผมก็ตามไอ้ใหญ่ตามพี่รัฐตามอะไรลงมาแล้วก็ซ้อมตรงนี้แต่คนแรกที่ต้องกล่าวถึงด้วยก็คือ พี่เต้ยวงไฮร็อกตอนนั้นพี่เต้ยวงไฮร็อกนี่มาช่วยผมทำ demo อัลบั้มชุดแรกด้วยนะครับแล้วก็ เพื่อนมาร์คเดอซาร่า มาร์คที่อยู่เดนมาร์ก มาร์คก็อยู่ฝั่งโน้นห้องฝั่งโน้น แล้วผมก็มี ห้องอยู่อีกห้องนึงเนี่ย ตอนนั้น แล้วเมียอยู่ตรงนี้คนนึง แล้วก็ ห้องประมาณห้องแถวเนี้ย แล้วก็เมียอยู่ห้องข้างในอีกคนหนึ่งอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ก็อยู่สองที่ เสร็จแล้วท้ายที่สุดขี้เกียจย้ายไปย้ายมาก็เลยย้ายไปอยู่รวมกัน <laughs> สามคน ผมยังจำวันแรกที่ โอกับต้นมาได้ โอกับต้นเนี่ยคือปัจจุบันนี้ยังอยู่กับผมอยู่นะครับพี่โอกับต้น พี่โอของเราเนี่ยพี่โอ loso เนี่ยแล้วก็ต้น loso เนี่ย มายกเครื่องที่ห้อง โน้นของผมแล้วก็มาตั้งนี้มาถึงก็สวัสดีผม นี่คือเหตุการณ์เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะครับ20 ปีนิดๆที่แล้ว ครับ ผมยังจำได้ผมเคยยืนทะเลาะกับเมียตรงเนี้ย <laughs> ผมตื่นผมเลิกงานประมาณสักโอ้ยสว่างอ่ะเกือบสว่างเนี่ยนะครับเพราะว่า ปัจจุบันที่บ้านที่ผมอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์เนี่ยเอาโทษทีที่วัชรพลน่ะนั่นคือ ปากซอยวัชรพลถนนรามอินทรานี่คือที่ที่ผมเล่นดนตรีครั้งสุดท้ายคือที่ร้านบอสตันเสร็จแล้วขับรถมาพี่ต้อยก็จอดรถแถวนี้ นั่งรถมากัน บางทีพี่ต้อยก็ไปเที่ยวอินทามระก่อน <laughs> แต่ว่านี่ก็เป็นร้านผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันนานมาก ครับ เพลงไม่รักดีก็แต่งให้น้อง ลูกสาวเยี่ยหนวดอยู่แถวนั้น โอ้โหเฮียขอ เดี๋ยวนี้เจริญขึ้นไปเยอะ เขาบอกให้กินข้าวก่อนใช่ไหมไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนใช่ไหม อันนี้ก๋วยเตี๋ยวปลาใช่ไหมครับโอเค ห้องแอร์ใช่ไหมครับ
นี่คือดวงพรแมนชั่น อพาร์ตเมนต์ ที่ก่อให้เกิดวง loso นะครับ